อ๋ออ่อนนั่นอยู่เนาะ อ่อนไม่แข็งหรอก นิ่มๆ
ไป
นะ นิ่มออก
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ เด้อ กับวันนี้พวกเราสามคนก็มาอยู่ในป่าเหมือนเดิมครับ วันนี้มาใช้ชีวิตในป่ากัน ช่วงหน้าฝน เถาวัลย์โคตรสวยเลย
เกลือ
เกลือมันเดลิง
ข้าวต้ม
นกเซงเซล สงสัยนกป่ามันตื่น มันจะต้องเห็นสัตว์ ป่าอะไรสักอย่างครับ อยู่ข้างหน้า
นี่บนมีไง
ดอกไม้ป่า สวยดีเนาะ
นี่ข้างบนนี่
นี่
สามดอก
สวยมากเลย ไม่รู้เป็นดอกอะไรเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เอาไปซื้ออ่ะ ไม่รู้ดอก
เป็นสีแดงแสดๆ
อะไรตูมตรงนี้
นู่นก็มีนะ
อยู่ที่ไหน
นู่นด้านล่างจะเป็นลำคลองครับเนาะ ไปหาแหล่งน้ำ
โอ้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 ลงนี้แล้ว
กระโดดลง
กระโดดเลย
นนเห็นน้ำขังอยู่นะ ผักจุดนั่นแหละ
เอาจุดนี้ นี่ก็ได้ เอาจุดนี้
เนี่ยเอาจุดนี้เลย
เอาจุดนี้ก็ได้
ตรงนี้อ่างน้ำ เอาไม่ใหม่
เอาไม่ไม่ขึ้นนะ
ส่งใหม่ๆออกจากบ่อหิน เป็นดิน
ไม่มาก
ดินทราย
มันจะได้ใสเนาะ จะได้เวลา
บ่อนี่น้ำขุ่นเลย
มันจะมีหนักแล้ว อืม พอละเอาไป นั่นมันก็ใส
เราต้องจำเป็นใช้น้ำ จุดนี้ครับเพราะว่ามัน น้ำทางนู้นก็ไม่มี นี่ ก็จะมีอยู่ 2-3 บ่อครับนั่นบ่อนึง แต่หลังนู้นอีกบ่อนึง สงสักพักก็คงจะ ใสแล้ว
คงจะใสนะ
ใส
ประมาณสัก 10 นาทีก็น่าจะใส
เดี๋ยวก็ใสหรอก
ใช่เนาะ
ใช่
ไม่น่าใช่ เดี๋ยวก็ใสนะ
โอ้แข็ง โคตรแข็งเลย ขาดแล้ว หน้าฝนก็ต้องหาฟืนแก่นๆ มันไม่อมน้ำ
เอาละเทน้ำใส่
คงไม่ต้องซาวเนาะ
พอพอพอ ถ้าสาวไม่ถึงก็ได้น้ำพออยู่แล้วพอ เออเนี่ย
กล้วยน้ำไว้ยังไม่ใสเลยครับเนี่ย น้ำกินก็มีจำกัด นี่ไว้ล้างมือ
พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ก่อน
เอาข้าวใส่ก้อน
พอ มาที่ไหน แค่นี้ก็สุก
ได้ละเดี๋ยวไป
เอามาปิดละ
ไปตั้งไฟได้เลย
เดี๋ยวฝา
เอาละ
ได้แล้ว
ไม่ใช่ล่ม วัดเขาเด้อ
ไม่ล่มดอก
หนุ่มรอก
แน่ใจเนาะ
ระดับนี้ไม่ต้องกลัวล่ม
เซียนอยู่แล้ว
เซียนใหญ่
<laughs> เพื่อนใหญ่
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ล่ม ถ้าล่มครบก็ไม่ได้กินนะเนาะไม่ได้กินข้าวกัน
มันก็โอ๊ต
มั่นใจ มั่นใจว่าต้องสุด สุดยอดของความทรหด
หมูไก่สุกเลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ฝนมาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกกินแข่งฝนนี่แหละ <laughs>
ธรรมชาติฝนกินขังฝน
ฝนทำทาแล้ว
มันตกเถอะ
กินผ่าธรรมชาติสายฝนในป่าเนี่ย นี่เขาหล่นปากกระบอกเลยนะ
อะไรเราก็ไม่ได้เอามาจากอย่างกันฝนนะมันเตอะเปียก
เอาไฟไปทางนู้นที่ กระบอกไม้ละ
เอาออกได้แล้วนะมันสุกนะ
สุกแล้วเนาะ
สุกข้าวออกได้ไหมเนี่ยมันร้อนนะ ไปวางกับหินเลย
โอ้ยร้อน
เดี๋ยวไปจับ
ร้อนร้อนร้อน
มันไม่กินไม่กินหรอก
วางไว้ก่อน
วางอะไรจะไปหัน
ตอนนี้กับหมูสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ชิ้นโต
เนื้อสันครับ
ๆซอยกัน
เอามีดมาผ่า
นี่แล้วมีดค่ะ
มือ
พูนกระบอกเลยเขา
ไปโยะเลยเนี่ย
ซอยหมูกัน
แล้วมันก่อน ค่ะ
กินข้าวท่ามบรรยากาศป่าเขาเด้อพี่น้องเด้อหนน กลางใจป่า กลางใจดงเลยครับ ธรรมชาติสุดเลย
ไปให้เจ้าเขาเขาไป
เดี๋ยว
ซอย
ไม่ พอแล้วเอามือฉีกออกเนี่ย เดี๋ยวถอดทางออก
อืมน้องของสวยเลย
เขาสวยมากเลยครับ อ๋อ
อืมเรากินแค่กระบอกนั่นแหละอ่ะ
กินกันเลยกินเลย
กินเลยฝนจะมาแล้ว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วนี่
มันแข่งฝน
มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวด้วยกันเด้อ
นะเร็ว ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วแข่งฝนเนาะ แล้วก็ของเลย
ฝนตกเลยครับ
มาของ
อืม เอาช้อนตักเอา
ถุงข้าวยังสวยเลย หมูชิ้นโตๆครับเนี่ย
ดูมี
อืม
น้ำปีเลย ผ่าเขา อร่อยเนาะ
อร่อย
ทั้งอร่อยทั้งแซ่บเนี่ย
อืม
แซ่บๆครับ
แซ่บ แซ่บไหม กระเทียม
คำโตๆ
แซ่บกิน
ข้าวหุงพอดีเลย
ว่าจำจะใหม่เนาะ กำลังสวยเลย
ในแบ่งไปเขา
อิ่มแล้ว
แบ่งไป
พอละ กินไป
เป็นข้าวตัง
กระตังหอมดิ
เนี่ย ชอบกินข้าวตัง
อืมหอม หอม
ตอนใหญ่ปด
<laughs> เดี๋ยวเอาให้
นี่ได้อยู่ในป่าเนาะ ในป่าตรงนี้เนาะ ป่า นี่แบบธรรมชาติ
เอามือมีขึ้นก็ กล้องเดินแล้ว อิ่มหมูครับ
ว่าอิ่มเลย
เอาคนละชิ้น
อืม
เอาคนละชิ้น
พ่อเนาะ พ่อคนตัวใหญ่
อืม
พ่อตัวใหญ่
อืม
สองคน
อร่อย
ใหญ่
อร่อยเนาะ น้ำพริกกบก็ยังอร่อยนะ
อร่อยนะ
มันคิดว่าจะอร่อยนะ มันเหมือนไม่อร่อย
ทีแรกฝนก็ทำท่าตกโอ้
บีบมะนาวพอดีเลยนะพริกนะ
น้ำบอลนะพอดีเลย
นก
มันมีพี่บอลบอก อ๋อ
เค็มพอดี
พอดี
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับทีมงานทศพลหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย